234บารมีบอนสวัสดีครับ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร064-931-0997มาแล้วจ้ามาแล้ว234บารมีบอนสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจะส่งเนาะมีค่าจะส่ง50 บาทแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทร064-931-0997นะครับพี่เดี๋ยวมีแอดมินน้องก้อยรับสายเนาะโทรมาได้เลยครับพี่ๆถึง5ทุ่มนะครับพี่4ทุ่ม5ทุ่มโทรมาได้เลยครับผมนอนกันดึกครับพี่เที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน <laughs> อ่ะมาเริ่มครับพี่แดด จะจัดวันนี้โอ้โหสรุปว่าร้อนมากนะพี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่มีแดด อ่ะ เริ่มกันที่ชายชนครับพี่แดงๆแบบนี้ยกถาดยกถาดกันเลยชายชนครับพี่ต้นละ150 บาทแดงแป๊ดแดงได้ใจนะพี่ชายชนมี2หน้านะครับมีแดงเข้มแบบนี้นะพี่กับแดงอ่อนแดงจางที่แทบจะไม่เห็นความแดงเลยเนาะอันนี้ผมคัดแม่พันธุ์พิเศษนะพี่คัดแต่แดงแบบนี้มาผ่าเนาะเลยได้ลูกสวยแบบนี้จ้ะ ชายชนต้องแดงแป๊ดแป๊ดแบบนี้นะจ๊ะ150 บาทครับพี่ สวยๆป้ายสวยๆป้ายแจ่มๆทุกกระถางเลยชายชนถัดมาด้านนี้หน้าหวานๆครับพี่เป็น โชคร่ำซำนะครับพี่โชคล่ำซำเนาะโชคล่ำซำหน้าหวานๆกันเลยนี่สวยมากจ้ะโชคล่ำซำ ฟอร์มนี้เอาไปอัพกระถาง6กระถาง8ได้เลยนะจ๊ะโชคล่ำซำหน้าหวานๆช่วงนี้เห็นว่าโชคล่ำซำกระแสมาแรงมากนะพี่กระแสมาแรงเนาะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้น มีคนจะมาขอเหมาหน้าสวนนะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมีกระแสอะไรเหมือนกันโชคล่ำซำคือกลับมาตามหากันอีกใช่ไหมหรือยังไง แบ่งที่300 บาทครับพี่นี่เลยดูอย่างต้นนี้หน้าหวานๆเลยจ้ะโชคล่ำซำ300 บาทนะจ๊ะด่างสวยมากหวาน เจี๊ยบหวานแบบน้ำตาลชิดซ้ายกันเลยทีเดียวเชียวฮันแน่300 บาทนะจ๊ะโชคล่ำซำนี่ฟอร์มใหญ่ๆนี่เลยเอาไปอัพกระถางกันได้เลยจ้ะสวยๆด้านนี้เป็นรัตนรุ่งโรจน์นะจ๊ะรัตนรุ่งโรจน์นี่ไม้ที่ตอนโตจะเปิดด่างหน้าทองสวยมากพี่เล็กๆเขาจะด่างขาวแบบนี้ก่อนเนาะ รัตนรุ่งโรจน์พาแผงมาจากรัตนรุ่งเรืองจ้ะอันนี้รัตนรุ่งโรจน์นะจ๊ะแบ่งที่350 บาทครับผมโตมาสวยมาก ด้านนี้เป็นพรเจ้าสัวครับพรเจ้าสัวนี่ใบใหม่เปิดฮาร์ปครึ่งนะครับครึ่งออกจะออกอมเหลืองนะพี่จะออกด่างเหลืองเลยนะใบใหม่300 บาทจากพรเจ้าสัวหน้าเทพๆแบบนี้จ้ะ300 บาทด้านนี้เทพ เทพขึ้นมาอีกหลวงตาจะหลวงตาใครจะนิมนต์หลวงตาเข้าบ้านเรียนเชิญครับพี่350 บาทครับหลวงตาด่างเทพๆหน้ามาว้าวนะจ๊ะใบใหม่จึ้งมากไม่ผิดหวังจ้ะนี่รับประกันคัดแต่ไม้ด่างหน้าสวยไม่มีไม้ลุ้นนะจ๊ะ ส่วนนี้ไม่มีไม้ลุ้นนะครับผม อ่ะฝากนิดนึงนะครับพี่พอดีมีวันนี้ผมเจอพี่ๆสองท่านแล้วโทรมาบอกว่า กลัว ไม่มั่นใจเลยเพราะว่าเคยไป F สวนไหนมาไม่รู้เขาไม่ได้บอกชื่อสวนผมผมขอไม่เปิดเผยแล้วกันเขาบอกว่า F ไม้ พี่เขาสั่งไม้ไปแบบว่าเวลาขึ้นคลิปใช่ไหมพี่โชว์ไม้อย่างสวยเลยโอ้ยต้นใหญ่ต้นแม่ต้นพี่แต่เวลาส่งไม้ไปให้พี่เขาแล้วบอกว่าไม้มันไม่สวยเลยไม่ด่างมั่งด่างน้อยด่างขอบใบกระปิดกระปอยนะพี่ ของผมแล้วพี่234บารมีบอนเนาะฝากไว้ด้วยนะครับพี่ใครที่ไม่กล้าสั่งนะลองดูพี่ตรงปกไม่จกตาแน่นอนบอกเลยถ้าอย่างพี่จะรับต้นนี้ใช่ไหมนี่ต้นในไลฟ์ผมไม่เอาต้นอื่นมาทดแทนครับพี่พี่แคปมาได้เลยพี่บอกเลยหลวงตาเมืองต้นนี้พี่จะได้ต้นนี้ตามในคลิปนี้เลยครับพี่สวยตรงปกไม่จกตาครับพี่ไม่จกตาบอกเลยไม้ทั้งสวนผ่าเองครับพี่เนาะทั้งสวนผ่าเอง รับรองครับพี่234บารมีบอนชื่อนี้ไม่ทำให้เสียชื่อสวนแน่นอนจ้ะ พี่ๆหลายท่านตอนนี้กดติดตามเป็น FC กันแล้วแพ็คไม้ผมบอกเลยหลักร้อยครับพี่แพ็คหลักล้านผมบอกเลยลองดูนะพี่ลองดูนะขอให้มั่นใจครับพี่กับ234บารมีบอนฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ หลวงตาเมืองใช่หลวงตาเมือง350นะครับผมสวยๆกันเลยมา เฮ้ยตรงนู้นอะไรใบมันเงามากครับพี่นี่กระถาง5นิ้วใบมันเงามากพญาดำรงราชานุภาพจ้ะดูอันนี้คือโดนแสงแดดนะพี่แสงแดดช่วงบ่ายๆเนาะดูใบมันเงามากสวยมากจริงๆจ้ะ นี่ อยากจะนำเสนอ250บาทครับพี่พญาดำรงราชานุภาพนะจ๊ะกระถาง5นิ้วนะกระถาง5นี่โดนแดดแล้วสวยมากจริงๆใบมันเงาวิ่งวิ่งเลยครับพี่ใบมันเงาวิ่งวิ่งเลย ด้านนี้เป็นเทพสายลุงจ้ะหน้าทองนะ หน้าทองเลยครับพี่เทพสายลุงสวยๆแหล่งสวยกันเลย300บาทจ้ะเทพสายรุ้งนี่อันนี้หน้าออกชมพู นี่300บาทนะครับพี่เทพสายรุ้งนะต้นนี้หน้าทองเลยนี่หน้าทองเลยนะจ๊ะต้นใหญ่ นี่เทพสายรุ้งครับพี่ด่างทองกันเลย300บาทจ้ะ แคปมาตรงปกไม่จกตาครับพี่แคปต้นไหนได้ต้นนั้นหรือถ้า ไม่หรือพี่มันท่านไม่ได้เล่นไลน์เนาะโทรมาสั่งครับพี่ บอกเลยว่าต้นไหนผมเลือกให้ผมคัดแต่ต้นที่สวยที่สุดให้ไปเลยครับพี่ต้นขี้เหร่ขี้เหร่เดี๋ยวผมเก็บไว้เองผมบอกแค่นี้ผมรับประกันให้ครับพี่ให้น้องเลือกให้ผมจะเลือกให้แบบเลือกจากใจไปเอาแค่นี้แหละเอาที่ความสวยที่ผมเห็นเลยสวยที่สุดผมเลือกให้เลยครับพี่สำหรับที่ท่านไหนที่แบบไม่ได้แคปส่งไลน์มาเนาะแบบว่าให้ทางผมเลือกให้ผมจัดให้ครับพี่ เนาะจัดสวยๆแจ่มๆให้เลยจ้าณเมืองนนท์ครับพี่โอ้ยใบนี้ใบใหม่เปิดหน้าทองจากณเมืองนนท์ณเมืองนนท์300บาทครับพี่300บาทเนาะด่างสวยใบใหม่เปิดหน้าทองฮับครึ่งเลยเดี๋ยวมีตรงนู้นอยู่ถาดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูหน้าหวานนะเมืองนนท์หน้าหวานเนาะสวยๆกันเลยอ่ะ อยู่ทางนี้ครับพี่ณเมืองนนท์ หน้าหวานหวานจ้ะณเมืองนนท์หน้าหวานหวาน นี่ จัดให้ไปเลยจัดให้ไปเลยณเมืองนนท์หน้าหวานจ้ะหน้าหวานนี่300บาทครับพี่ๆด่างสวยด่างเทพด่างจึ้งด่างว้าวมาก นี่ณเมืองนนท์จ้ะหน้าหวาน up 6 up 8 up 10ได้เลย up size กระถางได้เลยพี่อันนี้น้องอยู่กระถาง4เนาะด่างสวยมากครับพี่หน้าเมืองนนท์เนี่ยอย่างนี้เห็นไหม อย่างนี้เลยใบ นี่ครับพี่ใบใหม่ใบใหม่น้องใบใหม่น้องด่างส้มนะพี่ ใบล่างๆใบเก่าเขาด่างชมพูเนาะใบใหม่เปิดหน้าด่างส้มอย่างสวยเลยหน้าเมืองนนท์จ้ะ300บาทครับพี่คัดสวยๆให้เลยจ้ะคัดสวยๆหรือแคปรูปมาได้เนี่ยเห็นไหมพี่ผมออกมุมกว้างให้เนี่ยอยากได้ต้นไหนครับพี่แคปมาเลยแคปมาเลย แคปต้นไหนได้ต้นนั้นจะตรงปกไม่จกตาแน่นอนจ้าฝากด้วยนะครับพี่ขอให้มั่นใจเนาะ ต้นนี้ทับทิมทองครับพี่ ทับทิมทองด่างสวยจ้าทับทิมทองทับทิมทองนี่ใบใหม่จึ้งมากด่างเหลืองนะจ๊ะเม็ดสีมาแล้วเต็มเม็ดสีจะเต็มมาแล้วทับทิมทอง300 บาทครับผม ด่างเทพๆหน้าสวยๆกันเลยจ้ะทับทิมทองนะ300 บาทใบใหม่ด่างเหลืองฮับเคิงฮับเคิง ต้นนี้รัตนรุ่งเรืองจ้ะมีรุ่งโรจน์ไปแล้วต้นคลิปต้องมีรุ่งเรืองนะมีรุ่งเรืองรัตนรุ่งเรืองครับพี่350 บาท ฟอร์มกำลังสวยหน้าด่างสวยๆจ้ะนี่350รัตนรุ่งเรืองนะครับผมรัตนรุ่งเรืองนะ ด้านนี้9ทับ9ทับ9ทับนี่ด่างเทพมากครับพี่รบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเพราะเรามี9ทับหันนะ300 บาทครับพี่9ทับผ่าหน้าสวยเทพๆ300 บาทครับผม9ทับ9ทับโหหน้านี่น่าจะออกทองนะพี่เนาะนี่ด่างขาวนะด่างขาวด่างขาวใบไม้ออกจะออกทองแล้วออกเหลืองทองแล้วสวยมาก9ทับ300 บาทครับผม9ทับสวยจัดสวยจัด สวยต้องจัดใช่ไหมพี่สวยต้องจัดเนาะ สวยก็จัดจะประหยัดทำไม ดูตรงนี้กันบ้างครับพี่ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็น ศิลาหุ้มทองครับพี่ศิลาหุ้มทองด่างนะหน้าสวยๆหน้าด่างชมพูใบนี้ออกทองเลย สองใบแรกนะด่างชมพูนะพี่เนาะสองใบแรกด่างชมพูใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนะเปิดทองมาแล้วจ้าศิลาหุ้มทอง300 บาทครับพี่ ศิลาหุ้มทองด่าง300 บาทมีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้สำหรับหน้าหวานๆ300 บาทเช่นกันจ้ะนี่หวานๆกันเลยศิลาหุ้มทองนะ หวานๆกันเลย300 บาทครับพี่ แล้วก็หน้านี้ หน้าทองหน้าทอง300 บาทเช่นกันจ้ะพี่แล้วแต่ความชอบชอบแนวไหนพี่หน้าหวานๆหน้าหวานๆชมพูหรือว่าหน้าเหลืองทองแบบนี้นะครับพี่ศิลาหุ้มทองเนาะ300 บาทนี่ใบใหม่นะพี่ใบนี้ดูดิฮับครึ่งฮับครึ่งตรงนี้ก็ด่างนะ เหลืองทองสวยเชียว ต้นนี้ เศรษฐีเรือทองครับพี่เศรษฐีเรือทองเศรษฐีเรือทองใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสี่ชนะสี่แฮะอ่ะ เศรษฐีเรือทองครับพี่นี่ใบใหม่เปิดหน้าด่างเหลืองมาแล้วเป็นไม้ที่มีทั้งด่างขาวและด่างเหลืองในต้นเดียวกันครับพี่แล้วโตมาเป็นแบบด่างเหลืองทองสวยมากครับพี่ นี่เศรษฐีเรือทอง300 บาทครับพี่ นี่300 บาทจากเศรษฐีเรือทองนี่ต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วนะต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วฟอร์มสวยฟอร์มใหญ่เลยเศรษฐีเรือทอง300จ้าต้นนี้หน้าหวานๆลูกไม้ผ่า ด่างชมพูครับพี่ หน้าสวยๆฝากไว้ด้วยครับพี่ต้นใหญ่ๆ350 บาทจ้ะ นี่ลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่า300 บาท หน้าสวยหวานมากฟอร์มใหญ่ๆตัวโตต้องเอาไปอัพกระถางแล้วพี่300 350นะ ผมจะพูด350 บาทจ้ะ350 บาทฝากด้วยนะนี่โตมาสวยมาก ต่อมาด้านนี้เขียวเขียวครับพี่แดงป้ายเขียวเลกาซี่ครับพี่เลกาซี่550 บาทนะ550 บาทเลกาซี่เลกาซี่ นี่แดงป้ายเขียว หรือดารานพรัตน์นะพี่ดารานพรัตน์ผ่าแผงป้ายเขียวนะเขาเป็นชื่อใหม่จดชื่อแล้วชื่อว่าเลกาซี่นี่นะจ๊ะ แบ่งให้550จ้ะสวยมาก ถัดมาด้านนี้เป็นมณีมรกตครับพี่มณีมรกตฟอร์มสวยๆใหญ่ๆเลย นี่ด่างหวานๆ250 บาทครับมณีมรกตนะ250ด้านนี้เป็นบอนกาบครับพี่บอนกาบใหม่ชื่อว่าเทพราชา ด่างขาวและใบใหม่ด่างเหลืองเม็ดสีแจ่มมากจ้ะนี่ใบใหม่นะด่างเหลืองทองเลยเป็นบอน เป็นทรงบอนกาบนะพี่อย่างนี้เนาะ นี่เทพราชานะจ๊ะ300 บาทไม้ใหม่สวยๆจะฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย แบ่งที่300 บาทเทพราชาจะสวยมากเลยดู นี่นะ เทพราชา ด้านนี้เป็น สมบัติสยามครับพี่สมบัติสยามสมบัติสยามไม้ป้าย สมบัติสยามไม้ป้ายนะจ๊ะไม้ป้ายไม้เก่าจำนวนน้อยเนาะ เก็บได้เก็บนะพี่ไม่ค่อยมีออกมาแบ่งเนาะสมบัติสยามครับพี่ผ้าผ่ามาแล้วมันไม่ค่อยป้ายเนี่ยพี่ไปป้ายแบบนี้อันนี้คือป้ายแล้วนะป้ายแล้วเอามาแบ่งครับพี่สมบัติสยามเนาะ250 บาทจ้ะสมบัติสยาม250 บาทป้ายแล้วนะจ๊ะ ไม้เก่าน่าเก็บ น่าเก็บสุดๆ ต้นนี้อมรครับพี่อมรรัตนโกสินทร์ด่างนะจ๊ะดูให้ดูใบเบี้ยด่างตั้งแต่แรกเกิดนี่ ด่างประปลายด่างน้อยแต่ด่างนะอ่ะดิ550 บาทจ้ะพี่อมรรัตนโกสินทร์นะครับพี่อมรรัตนโกสินทร์เนาะ ไม้เรจ๋าๆเลยแรปีนี้เลยครับพี่ไม้เรจ๋าๆเลยอมรอ่ะด้านนี้เป็น ลูกไม้ผ่าครับพี่อันนี้คือทางสวนใช้ชื่อเรียกแต่ยังไม่ได้ไปจดนะพี่เรียกว่ามงกุฎดอกส้มถามว่าทำไมเรียกว่ามงกุฎดอกส้มเพราะว่า หน้าตาเขาจะด่างส้มแบบนี้นะพี่ด่างส้มๆแบบนี้เนาะเลยเราเรียกมงกุฎสวยเหมือนมงกุฎประมาณนี้มงกุฎดอกส้มนะจ๊ะมงกุฎดอกส้มใช้ชื่อนี้แล้วกันทั้งสวนเรียก เล่นๆแต่ว่าไม่ได้ไปตั้งชื่อ เป็นการเป็นงานประมาณนี้เป็นลูกไม้ผ่าเรียกว่ามงกุฎดอกส้ม550 บาทจ้ะพี่ เป็นออกใบกลมๆนะใบทรงกลมหน่อยด่างส้มเม็ดสีมาแล้ว เม็ดสีแดงขาวด่างส้มจะสวยมาก550 บาทครับพี่แบ่งที่550เนาะ ด้านนี้เป็นบัวกันหาจ้ะ หน้าหวานๆอีกแล้วฟอร์มสวย250 บาทครับพี่บัวกันหาเนาะบัวกันหา ด้านนี้กระถาง5ไซส์ใหญ่ๆเจ้าสาวจ้ะเจ้าสาวเจ้าสาว เจ้าสาว เจ้าสาวป้ายนะจ๊ะพี่ถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกคุณหญิงเนาะอันนี้คือป้ายนะพื้นไม้เขียวป้ายชมพูนะพี่ฟอร์มสวยๆฟอร์มกำลังสวยเลยนี่ ฟอร์มโตฟอร์มโต350 บาทครับพี่เจ้าสาวนะครับเจ้าสาว เดี๋ยวไปดู ตู้ด้านนู้นกันบ้างนะครับพี่ตู้ด้านนู้นกันบ้างเดี๋ยวผมปิดตู้สักแป๊บนึงเดี๋ยวเพราะช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ บ่ายๆแดดแบบว่า ได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่นี่แต่ไม่รู้ร้องตรงไหนนะ <laughs> คือแดดเปรี้ยงมากโอ้โห อ่ะ มาดูทางด้านนี้กันบ้าง ด้านนี้ มีอะไรกันบ้างเอ่ย ตอนนี้แบ่งตัวนี้แล้วกันพี่ลูกไม้เมล็ดเนาะหันมาเจอนี่หน้าเหมือนไก่นะพี่หน้าเหมือนไก่หน้าเหมือนไก่เลยเม็ดความเป็นเม็ดสีเนาะทรงใบ เหมือนแบบอารมณ์แบบว่าไก่ด่างเนาะด่างขาวแล้วพี่ดูใบใหม่อันนี้คือใบใหม่ล่าสุดเลยนะพี่ด่างเหลืองด่างเหลือง <laughs> อารมณ์เหมือนไก่ด่างไก่ด่างไซส์ใหญ่ด้วยพี่เอาไปลงกระถาง10ได้เลย ไม้ฟอร์มใหญ่ต้นนี้ ลูกเป็นลูกไม้เมล็ดนะพี่ลูกไม้เมล็ดเนาะลูกไม้เมล็ด แบ่งที่550บาทครับพี่550บาทอารมณ์เหมือนไก่ด่างเลยลูกไม้เมล็ดเลย นะจ๊ะ550บาทจ้าสวยๆกันเลย นี่ด่างขาวใบใหม่เปิดด่างเหลืองจึ้งๆเลย นี่550บาทฟอร์มสวยมากครับพี่สวยมาก อ่ะ ด้านนี้เป็นรักเอย รักเอยรักเลยก็แล้วกันนะพี่ฟอร์มกระถาง5นิ้วด่างขาวเหลืองมาแล้วจ้ารักเอยรักเอยรักเลยก็แล้วกันฮันแน่350บาทครับพี่ฟอร์มกระถาง5นิ้ว 5.5 เดี๋ยวอันนี้ไซส์ใหญ่ปกติ 5.5 นิ้วครับพี่เกือบจะ6นิ้วแล้วนะ นี่ฟอร์มโตนะพี่ฟอร์มโตแล้วด่างสวยด้วยด่างทุกใบเลย นี่อันนี้ออกเหลืองนะมีออกเหลืองนะจ๊ะออกเหลืองแล้วนี่ นี่อย่างนี้อ่ะเนี่ยใบใหม่ล่าสุด ออกด่างเหลืองทองสวยๆแล้วจ้าฟอร์มสวยแล้ว350บาทนะพี่รักเอยเนาะรักเอยวงได้เลยครับพี่วงได้เลยได้สวยตรงปกตามนี้เลยนะครับพี่ไม่มีเอาต้นอื่นมาเสียบแน่นอนจ้ะ234บารมีบอนของแท้ตรงปกไม่จกตาจ้า นี่ รักเอ่ยต้นนี้ใหญ่ๆข้างกันใบกลมสวย ขุมทองครับพี่ขุมทองกระถาง5นิ้วขุมทองขุมทอง ขุมทองเอาไป200บาทครับพี่200บาทจัดไปสายใหญ่ใบกลมขุมทองกระถาง5ฟอร์มตั้งแม่นะพี่ฟอร์มแม่พันธุ์เลยเอาไปเลี้ยงอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้หน่อแล้ว200บาทคุ้มๆจ้ะขุมทองขุมทอง นี่ ด้านนี้ ด้านนี้ปึ๊บ โหใบไหนเหลืองทองฮาร์ปครึ่งเลยครับพี่ต้นนี้กระถาง6นิ้วลูกไม้เมล็ดครับพี่ใบล่างๆเขาด่างชมพูเนาะนี่ด่างชูแบบนี้นะพี่เปิดใบใหม่มาเหลืองทองฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งกระถาง6นิ้วลูกไม้เมล็ดต้นนี้แบ่ง650ครับพี่หน้าสวยเทพมากมีทั้งด่างชมพูและด่างเหลืองทองในต้นเดียวกันนะจ๊ะลูกไม้เพาะเมล็ดจ้ะ กระถาง6นิ้วที่สวย650บาทครับผมลูกไม้เมล็ดต้นนี้เป็น ลูกไม้แยกหน่อนะจ๊ะพี่แยกหน่อเนาะแยกหน่อแยกหน่อเดี๋ยวผมให้ดูหน้าเต็มนะอ่ะแป๊บนึง อึ๊บ อ่ะ นี่คือลูกไม้ แยกหน่อมาแล้วจ้ะแยกหน่อ ด่าง สวย เม็ดแจ่มเลยจ้ะด่างสวยเม็ดแจ่มฟอร์มไม่สวยเลยต้นนี้แบ่ง350ลูกไม้แยกหน่อครับพี่ลูกไม้แยกหน่อเนาะ350บาทด่างสวยๆกันเลยด่างสวยๆกันเลย อ่ะ แล้วก็มี ตรงนี้ ราศีผมเจอราศีมีน ราศีมีนหนึ่งต้นเดี๋ยวดูก่อนนะพี่ ตรงนี้จ้ะ ราศีมีนกระถาง6เลยนะจ๊ะกระถาง6ครับพี่กระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้วราศีมีน ต้นนี้ นี่หน้าสวยๆวาวๆครับพี่ราศีมีน แบ่งที่400บาทครับพี่ราศีตับราศีเนาะราศีเนาะตับราศีราศีมีนนี่กระทบแดดกันหน่อยสวยด่างสวยเลย400บาทจ้ะกระถาง6นิ้วเปลี่ยนไว้รอแล้วใหญ่ๆเพื่ออนาคตกันเลยไปเลยจ้ะพี่ผมส่งกระถางนี้ไปให้เนาะอย่างสมมติว่า ไม้ไซส์นี้ใช่ไหมพี่พี่ไม่ต้องกลัวว่าผมจะแกะออกแล้วก็จะมาเปลี่ยนกระถางสี่ให้มันเพื่อให้มันเล็กลงส่งง่ายๆไม่ครับพี่กระถาง10ผมก็แพ็คมาแล้วน้องอยู่ในกระถางไหน ในคลิปในไลน์นะพี่พี่จะได้ไปในกระถางนั้นเลยนะกระถาง8กระถาง10ผมก็แพ็คมาแล้วครับพี่ไม่มีการรื้อไม้ออกเพราะว่าน้องจะเฉาน้องจะโทรมเนาะ เราเอ็นดูไม้นะพี่เรารักไม้เราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนอ่ะ400บาทราศีมีนครับพี่กระถาง6ไปแบบนี้เลยใหญ่ๆเบิ่มเบิ่ม ใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มคือลือเลยใช่ไหม ก็ ประมาณนี้นะครับพี่สนใจต้นไหนก็หรือ อยากดูอะไรเพิ่มเติมพี่เข้าไปดูในคลิปได้เลยย้อนหลังได้นะพี่ต้นไหนอยู่ยังอยู่ถามได้นะต้นนี้อยู่ไหมต้นนั้นอยู่ไหมเนาะผมลงคลิปให้ดูทุกวันเลยครับพี่ดูกันเพลินๆเนาะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับพี่ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยเนาะไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง 0649310997 โทรมาได้เลยนะครับพี่ขอบคุณและสวัสดีครับ